สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โดยปกติแล้วเรื่องเล่ารับอรุณก็จะทำเป็นเรื่องที่จบในวันเดียวไม่อยากให้ท่านเสียเวลาต้องติดตามต่อแต่ว่าเรื่องที่เล่าตั้งแต่เมื่อวานนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาว ที่เล่าไว้เมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ตอนที่แล้วเล่าถึงเรื่องของท่านววชิระเมธีที่บอกว่าท่านซื้อผ้าถุงไปฝากโยมแม่ แล้วตอนที่ท่านไปเรียนจนถึงชั้นปริญญาธรรมเจ็ดประโยค พี่สาวก็โทรศัพท์มาบอกว่าแม่ป่วยหนักท่านก็จับรถบึ่งไปเชียงราย พอรถเข้าเขตเชียงรายท่านก็ฝันว่าโยมแม่เนี่ยมาหา สวมเสื้อสีขาวคอกระเช้าเรียบร้อย สวมผ้าถุงใหม่เอี่ยม แล้วตอนที่ท่านไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ยนะครับท่านก็เห็นโยมแม่นั้นใส่ผ้าถุงใส่ชุดที่ท่านวอซื้อไปฝากตอนนั้นท่านคิดเลยว่า นี่คงไม่ใช่วาระปกติ คงเป็นครั้งสุดท้ายของแม่ เพราะคืนก่อนหน้านั้นแม่ไปหาท่านแล้ว มีแต่ท่านคนเดียวที่รู้ว่าการป่วยครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของแม่ คนอื่นไม่รู้ ท่านววชิรเมธีเล่าว่า ท่านนั่งเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลสิบห้าวัน เป็นสิบห้าวันที่ท่านพยายามจะรวบรวมความรู้ทางด้านวิปัสสนากรรมฐานทั้งหมด ถ่ายทอดให้แม่ แม่หายใจลำบากมาก ต้องสวมเครื่องช่วยหายใจ ตัวท่านเองนั้นนั่งดูเข็มไม้หัวใจ ก็คือเข็มอะไรก็ไม่รู้ที่มันขึ้นขึ้นลงลงแต่ท่านวอเรียกของท่านเองว่าเข็มไม้หัวใจ ดูแล้วใจแป้วแล้วก็อยากจะหายใจแทนแม่เพราะแม่ไม่มีแรง สมัยเป็นสาวๆก่อนหน้านั้นแม่สูบบุหรี่มาก ตอนนี้หายใจแต่ละครั้งเหมือนเดินขึ้นยอดเขาดอยอินทนนท์ มันยากเหลือเกิน ท่านวอก็เลยบอกแม่ว่า แม่แม่ต้องหายใจนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แม่ก็บอกว่า แม่ทำไม่ได้ ท่านวอก็เลยโกรธแม่ พอกลับไปวัดคืนนั้นนอนไม่หลับ ถามตัวเองว่า ทำไมต้องโกรธแม่ด้วย รุ่งเช้าก็ไปอีก ท่านอยากจะไปขอโทษแม่สุดจิตสุดใจเลย ที่แม่ทำไม่ได้ก็เนื่องจากแม่ไม่มีแรง แค่จะหายใจเองก็ยังลำบากแล้ว นี่พระลูกชายมานั่งสอนมานั่งบอกว่าให้พุทโธบวกเข้าไปอีกมันก็หนักกว่าเก่าอีกก็พยายามสอนสุดจิตสุดใจถึงที่สุดแม่ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ท่านบอกก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งเพื่อให้แม่ดูให้แม่เอาผ้าเหลืองของลูกชายเป็นสังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง สุดท้ายแม่ก็อยากจะคุยด้วยแต่พูดไม่ได้ ท่านก็เลยเอากระดาษให้แม่เขียน แม่เขียนไปเต็มหน้ากระดาษ เขียนจนสุดกระแสความที่แม่อยากจะสั่งเสียลูกชาย แต่พอรับมาอ่าน มันเป็นลายไส้เดือนทั้งหมด พี่สาวของท่านวอนั้นเดินเอามือปิดหน้าออกจากห้องไปเลย แม่อยากพูดอะไรก็เขียนเอาไว้แล้วแต่ตัวเราเองที่บกพร่องเพราะอ่านลายมือของแม่ไม่ออก ทุกคนที่อยู่ณที่นั้นมีท่านวอคนเดียวที่กลั้นการร้องไห้เอาไว้ได้ พี่สาวพี่เขยสี่คนเดินเรียงกันออกไปหมด ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลย ท่านก็สอนแม่ภาวนา แล้วในที่สุดก็ตัดใจกันว่า คงยื้อแม่ไว้ไม่ได้ก็ปล่อยท่านไปอย่างสงบในเช้าวันต่อมา เหตุการณ์ตอนนั้นทำให้ท่านวอย้อนกลับมาคิดว่า เดชบุญหนึ่งปีก่อนหน้าที่แม่จะป่วยหนัก วันหนึ่งขณะที่อยู่กันสองคนกับแม่ โยมแม่ก็หันมาพูดกับท่านว่า ทุกวันนี้ในหมู่บ้านของเราไม่มีใครมีความสุขเท่าแม่ คำพูดคำนี้มันเป็นเหมือนปริญญาดุษฎีบัณฑิตเกียรตินิยมสาขาลูกกตัญญูที่แม่มอบให้กับท่านก่อนที่จะสิ้นใจ นึกถึงแม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ท่านก็รู้สึกว่า แม่พอใจแล้วกับการที่เราได้ทำหน้าที่ของลูก เพราะฉะนั้นท่านไปตอนที่ท่านสุขใจที่สุดก็ทำให้มีกำลังใจสู้ชีวิตขึ้นมา แต่สิ่งหนึ่งที่ยังกัดกินหัวใจไม่หายก็คือรู้สึกว่า ยังสอนแม่ไม่ได้ดีเท่าที่ควร นึกขึ้นมาเมื่อไหร่รู้สึกกินแหนงแคลงใจตัวเอง และนั่นเป็นเหตุให้ท่านเดินสายบรรยายธรรมะไปทั่วโลก ใครนิมนต์ไปที่ไหนไปหมด ไปเพื่อยกส่วนบุญส่วนกุศลจากการบรรยายธรรมะทั้งหมดมอบให้กับโยมแม่และเชื่อว่า ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนท่านก็คงรับรู้ว่า พระลูกชายได้ทำอะไรเพื่อท่าน ตอนที่นั่งเฝ้าท่าน อยากจะคุยกันแต่ก็ทำได้อย่างดีที่สุดก็แค่นั่งมองหน้ากัน ก็เลยอยากเตือนทุกคนว่า เวลาคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ ยังไม่มีเครื่องช่วยหายใจมาครอบครึ่งปากครึ่งจมูก ถ้าท่านอยากคุยให้ท่านคุยไปให้เต็มที่ อยากเล่าอะไรให้ท่านเล่าให้เต็มที่ อยากบอกอะไรให้ท่านบอกให้เต็มที่ เพราะเมื่อวันสุดท้ายมาถึง มีปากก็พูดไม่ได้ ทำได้อย่างดีที่สุดก็แค่ปล่อยให้น้ำตาไหลอาบสองแก้มแล้วก็บีบมือท่านเบาๆให้ท่านตระหนักรู้ซึ่งได้แค่ไหนเราก็ไม่รู้ ทุกวันนี้เวลานึกถึงแม่ขึ้นมาก็ถอนหายใจ ถอนหายใจเสร็จแล้วก็ดีใจ ดีใจว่าเดชบุญที่ยังทันได้ซื้อผ้าถุงไปให้ หลังจากฌาปนกิจศพโยมแม่แล้วท่านก็ไปบูชาผ้าถุงที่โยมแม่สวมเอามาเก็บไว้จนทุกวันนี้ เครื่องรางอย่างเดียวในชีวิตของท่านก็คือผ้าถุงของโยมแม่ ถ้าพ่อแม่ของเรายังอยู่ดีมีสุข ถ้าท่านอยากจะซื้ออะไรให้ท่านทำเลย แล้วถ้าเราอยากจะพูดอะไรหวานๆเพราะๆกับท่านน่ะทำเลย ถ้าอยากจะพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวชมบ้านชมเมืองชมนู่นชมนี่ทำเลย อยากจะซื้อแก้วแหวนเงินทองอะไรให้ท่านที่เราซื้อไหวทำเลย เพราะถ้ารอให้เรารวยซะก่อน รอให้เราพร้อมซะก่อน ให้มั่งมีสีสุขซะก่อน บางทีเนี่ยเมื่อถึงวันนั้น พ่อแม่อาจจะไม่รอเราแล้วก็ได้ อย่างตัวท่านวอเองท่านก็คิดว่า สักวันหนึ่งเถอะ ถ้าได้เปรียญธรรมเก้าประโยค จะพาโยมแม่นั่งเครื่องบินไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดพระแก้วกัน ปรากฏว่าพอได้เปรียญธรรมเก้าประโยค ตอนนี้เหลือแต่โยมพ่อ มีโยมพ่อนั่งเครื่องบินเงียบๆคนเดียวไปร่วมรับเสด็จกับพระลูกชาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ อย่ารอให้วันสำคัญมาถึง วันไหนคิดถึงท่านขึ้นมา ไปทำเลย นึกถึงขึ้นมาทำทันทีและเดี๋ยวนั้น เพราะว่าถ้าเกิดปุบปับท่านมาแตกดับไปทำไม่ทัน นี่เป็นบทเรียนของท่านที่ได้รับจากการจากไปของโยมแม่ ใครที่พ่อแม่ยังอยู่ ว่างๆลองมองหน้าท่านดู เราก็จะเห็นว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยล่วงผ่านกาลเวลามานานเท่าไหร่ แล้วเราดูแลท่านสมกันไหม กับการที่ท่านดูแลเรามาทั้งชีวิต ถ้าไม่เริ่มทำดีๆตอนนี้กับพ่อกับแม่ ตอนที่ท่านยังอยู่ แล้วจะทำตอนไหน ถ้าท่านยังอยู่แล้วเรายังทำดีกับท่านไม่ดีพอ ทันทีที่ระลึกขึ้นมาได้ ขอให้รีบกลับไปทำ แล้วเราจะไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง เวลาฟังพระแสดงธรรมเรื่องความกตัญญู เราก็จะฟังด้วยน้ำตา แต่จะเป็นน้ำตาเย็น เพราะเราเปี่ยมสุขที่ได้ทำดีกับพ่อแม่มาเรียบร้อยแล้ว เราแค่มาทบทวนความดีของตัวเอง แต่ถ้าเราไม่ทำดีกับพ่อกับแม่ เราก็ร้องไห้ แต่น้ำตานั้นมันเป็นน้ำตาร้อน มันเป็นน้ำตาแห่งความขมขื่นที่เราดีต่อท่านไม่พอ เราอยากให้น้ำตาของตัวเราเองนั้นเป็นน้ำตาร้อนหรือน้ำตาเย็น ถ้าอยากให้เวลาร้องไห้แล้วน้ำตาเย็นก็กตัญญูกับผู้มีพระคุณให้มากๆ ถ้าอยากให้น้ำตาร้อนก็ทำเป็นลืมท่าน แล้วก็ไม่ต้องห่วง ถ้าใครลืมพ่อลืมแม่ได้ โลกทั้งโลกก็จะลืมคนคนนั้นได้เช่นกัน กราบนมัสการขอบพระคุณท่านว.วชิรเมธี